สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาวัดนะคะ มาทำบุญกันนะคะ แวะมาทำบุญที่วัดเขาพระครูนะคะ บอกได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ คนไหนสนใจนะคะ แวะมาเที่ยวได้นะคะ วัดเขาพระครูอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชานะคะทุกคน ทางนี้ก็มีวิวนะคะ สวยมากเลยค่ะ ติดทะเลนะคะ วิวสวยมาก ตามมาเลยค่ะตากล้อง บอกได้เลยนะคะ มีองค์พญานาค มีองค์พญานาค องค์พญานาคใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีลูกแก้วที่ใหญ่มาก แล้วก็วิวนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ติดทะเลนะคะ คนไหนนะคะอยากมาไหว้สักการะนะคะ มาได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีลูกแก้วนะคะ สามารถมองเห็นวิวได้นะคะ ตรงลูกแก้วนะคะ กับหัวนะคะ คือบอกได้เลยนะคะ เป็นรูปเหมือนสามมิตินะคะ สวยมากเลยนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ แวะมาทำบุญได้นะคะ เรามาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะ บอกได้เลยนะคะ คนไหนมานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้านะคะ วิวสวยมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ติดทะเลแล้วก็ ตรงนี้นะคะ เป็นที่เป็นเป็นเมืองศรีราชาเลยนะคะ คนไหนมานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทะเลสวยนะคะ สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนู้นเป็นเกาะลอยนะคะ ตรงนั้นเป็นเกาะลอยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นที่จุดตรงกลางของทะเลคือเกาะลอยนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งเป็นเกาะสีชังนะคะ คนไหนมาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ อนุโมทนาสาธุกันด้วยค่ะ โอเค